ลูกมีกลิ่นตัวเร็วกว่าปกติ แก้อย่างไรพ่อแม่ก็มักจะหาสิ่งของใกล้ตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นแป้งครับ ปัญหาก็คือไม่สามารถแก้ปัญหาได้ครับ และยังคงมีกลิ่นตัวติดอยู่ครับอย่างที่สองครับอาจจะใช้สารส้มครับ สารส้มเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่เด็กทุกคนจะบ่นว่าเจ็บ เพราะอะไรล่ะครับ สารส้มเป็นผลึกที่มีความแข็ง เวลาเอาไปถูกับเด็ก เด็กจะไม่ให้ความร่วมมือครับ และบ่นว่าเจ็บที่สำคัญครับ รักแร้ใต้วงแขนของลูกครับ โดยเฉพาะลูกสาวครับ จะทำให้กว้างขึ้น เพราะเกิดจากการถูดูสิครับ ถู รูขุมขนอยู่นี้ พอถูเสร็จปุ๊บรูขุมขนก็ดึงซ้าย อ่า ดึงขวาครับ อย่างนี้มันก็กว้างขึ้น พอกว้างขึ้น ผิวไม่เรียบครับ เกิดเป็นหนังไก่ขึ้นมา ฉะนั้นวิธีนี้เป็นวิธีที่แก้ปัญหาได้ดีครับ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะใต้วงแขนลูกอาจจะไม่สวย และเกิดรอยดำครับ และประการที่สามครับ อะไรมาใช้ล่ะ ในเมื่อว่าผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดมันก็มีแอลกอฮอล์ มันก็มีน้ำหอม ลูกอาจจะแพ้ได้ เพราะลูกยังเล็ก จริงไหมครับ ผมนี่แหละเป็นเป็นที่มาครับว่าผมอยากแนะนำครับ นี่เลย สเปรย์น้ำกาย Refresh ครับ สูตรน้ำ มันดียังไง ไม่มีแอลกอฮอล์ มีน้ำหอม ที่สำคัญครับ เป็นสูตรที่อ่อนโยนครับ อ่อนโยนยังไง ใช้กับเด็กตั้งแต่ สอง ปีขึ้นไปได้ยังไม่มีปัญหาครับ และต้องคิดแน่เลย อ้าว ใช้เด็กสองปี ซื้อแบบนี้ก็เสียทิ้งทีเกิดคนอื่นในบ้านเขาก็มีกลิ่นตัวจะทำยังไง ผมจะบอกว่าใช้ตั้งแต่ สอง ปีขึ้นไป แต่ไม่ได้บอกว่าใช้เฉพาะเด็กนี่ครับ สามารถใช้ตั้งแต่เด็ก สอง ปีขึ้นไป จนถึงผู้ใหญ่หรือคนมีโรคประจำตัวได้อย่างไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าตัวสเปรย์น้ำกาย Refresh ไม่ดูดซึมเข้าสู่ใต้วงแขน ใต้ผิวหนังของเราจึงไม่เกิดการสะสม คุณแม่ตั้งครรภ์ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าหากใครกำลังเผชิญปัญหาเรื่องกลิ่นตัวอยู่นะครับ ผมแนะนำเลยครับ นี่เลย ซื้อขวดเดียวใช้ได้ทั้งบ้านปลอดภัย และที่สำคัญไม่ต้องกังวลครับ มีสารตกค้าง